กินตำบักหุ่งบัด ตำมะละกอ แซ่บๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เด้อ เดี๋ยวเอามาเล่น เดี๋ยวโดนตี บ่ มา เอากิน รีวิวการกินเด้อ อ่ะ ใส่ปาก แซ่บปะ แซ่บปะ บอกก่อน บอกก่อน แซ่บปะ เยี่ยม เยี่ยม อ่ะ เอาใส่ โอ้ <laughs> มองหน้า อ่ะ แซ่บ เออ กินได้แล้วไก่ ให้กินมาเนี่ย กินได้ด้า โห แพง บ่กินหรอกค่ะ กินมะม่วงก็ได้ แซ่บ แซ่บ อ่ะ แค่นี้แหละฮะ ฮะ